สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะพี่ชา
มาแล้วครับ ช่อง YouTube หมอปลายพรายกระซิบภาษาไทยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อันนี้ก็ต้อง in trend นิดนึงเรื่องนี้ มันก็ไม่ไม่พูดไม่ได้
เออ
มันก็คันปากนะ มันก็อยากมันจากเรื่องราวของของเทพใช่ไหมเทพกับแมสเนี่ยหน้ากากเนี่ย
นะ
มันมันต้องย้อนไปพุทธประวัติประวัติขนาดนั้นไหมหรือว่า
มันไม่มีแมส <laughs> ใช่
ใช่ไหมตามหลักใช่ไหมเทพเนี่ยคือเทพที่ใส่แมสหรือไม่ใส่แมสที่เขามีประเด็นกันอยู่เนี้ย
เออ นะ
อ่าอ่า
คือมันมันมีข่าวต้องย้อนมันมีข่าวว่ารวมเทพ
อ่าใช่ใช่ตามข่าวเราตามข่าวอยู่ อ่าอ่า
รวมเทพทำพิธีแล้วเขาบอกเทพลงเทพไม่ใส่แมส
อืม อ่าอ่าอ่า
อ้าวมันเป็นกฎอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นกฎหมู่อ่ะเออคือเอาอย่างงี้เอาตรงๆเทพเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น
ครับครับ อ่า อืมอืม
ร่างเนี่ยคือเป็นสิ่งที่สื่อกลางที่เทพจะลงมาประทับ
อ่าเห็นภาพ อืมร่างคือร่างบุคคลนี่แหละที่เทพจะลงมาประทับแต่ละคนอ่า
เออ ใช่ค่ะการกระทำเวลาที่เทพลงมามันมีหลายรูปแบบ
อ่า อ่า โอเค
ใช่ไหมคะเวลาที่เทพลงมีทั้งเรารู้สึกตัวและเราไม่รู้สึกตัว
อ่าเห็นภาพอ่าอ่า
ถ้าเทพรู้สึกตัวเดี๋ยวเราจะต้องบอกเทพ
อ่าอ่า
กรุณาใส่แมสนะคะตอนนี้มีโควิดไม่งั้นร่างจะป่วย
อ่าโอเคเห็นภาพ ในกรณีที่ อ่า ถ้ารู้สึกตัวใช่ไหมอ่าก็ใส่แมสสิอ่า
เออ
โอเคโอเค
เออไม่งั้นร่างจะป่วยถ้าร่างติดโควิดขึ้นมาอายเขานะท่านเออ
อ่าอ่า อ่าโอเค โอเคเห็นภาพ
ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเออเพราะเราก็ใช้วิธีนั้นเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าโอเค
แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่รับขันหรือทำพิธีมันจะมีอาการ
อ่าอ่า อ่าโอเคอาจารย์พูดเห็นภาพเลยนะ
มันจะมีอาการมันจะร้อนรนมันจะดิ้นมันจะอยากเต้นมันจะอยากขยับ
อ่า อ่า อ่าอยากเต้นอยากคลานอยากขยับ
อยากเลื้
อยากจะลำอยากจะเลื้อย
อย
เออ ซึ่งเราก็เคยเห็นเลยนะ
<laughs> จริงไม่จริงไม่รู้
เออเออเออโอเคคือจะเป็นอย่างนั้น
เออ
มันจะเป็นอย่างนั้นอ่า อาการมันจะเป็นอย่างนั้น
ใช่เราจะหาวเป็นดาวเป็นเดือน
อ่าโอเคมันจะเป็นอย่างนั้น อ่า
เออมันจะอึดอัด
อ่าโอเคเห็น
มันหายใจไม่ออก
เห็นภาพ
มันใส่ไม่ได้
โอ้ เห็นภาพเลย
มันใส่ไม่ได้จริงๆ
อ่า อ่า อ่า
เอออันนี้กรณีที่มาจริงแต่กรณีที่มาไม่จริงเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
การเต้น
อ่า
มันจะหนักมันจะทำให้คนที่เต้นเนี่ยหายใจไม่ออกถ้าใส่แมส
เห็นภาพเลย
เพราะฉะนั้นเราต้องถอดแมส
หายใจไม่ทัน
<laughs> และอีกอย่างหนึ่งนะจะต้องแต่งหน้ามันจะปิดลิปสติกของเรา
หายใจไม่ทัน <laughs> เห็นภาพเลยอ่ะ
<laughs> อันนี้ไปออกขำนะ
อ่า เห็นภาพเห็นภาพ
เออแต่จริงๆคือมัน
อ่า
มันมันแบ่งแค่เนี้ยสองประเด็นอย่างนี้เอง
อ่า คิดยังไงกับข่าวอย่างนี้นะกำลังจะบอกว่าคิดยังไงกับข่าวใช่ไหมอ่า
เออคิดยังไงกับข่าวใช่คือการรวมตัวในสถานะที่เป็นโควิดถึงแม้คุณจะมีจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่องค์ลงจริงหรือไม่จริง
อ่า อืมอืม อ่าอ่า อ่า
คุณก็ต้องรักษากฎหมู่
อ่า โอเค
รักษากฎหมายบ้านเมือง
อ่า อ่า
ซึ่งถามว่าเทพเข้าใจไหมถ้าเทพจริงเนี่ยเทพเข้าใจ
เราเห็นภาพ เอออาจารย์พูดถูก
แต่ถ้าเป็นผีเนี่ยผีไม่เข้าใจ
เออ เห็นภาพ อืม
ผีเนี่ยคือพวกนักเลง
อ่า อ่า อ่า
ไม่อะไรก็ได้ที่แบบว่ามันขัดเนี่ยชอบ
ไม่สนใจอะไรเลย ไม่สนใจ อ่าอ่า โอเค โอเค
เอออะไรอะไรที่มันขัดเนี่ยฉันจะชอบเขาก็จะทำแบบนั้น
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะแยกแยะออกได้จากเรื่องแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็คือมันเอาผิดทางกฎหมายได้ได้เต็มๆถ้าคุณไม่ใส่แมส
อืม อืม อ่าก็คือ มันกฎหมู่เนาะกฎหมายมัน่มีว่าช่วงเวลานี้คุณต้องทำยังไงใช่ไหม
ใช อืมและที่สำคัญคือเทพ
อ่า อืม อืม
ไม่ทำร้ายคน
อ่า อ่า
แต่ถ้าเทพไม่ใส่หน้ากากเท่ากับเทพทำร้ายคน
อา เห็นภาพ อืม
เออ เพราะฉะนั้นก็อนุมานได้เลยว่าจิตใจของเทพที่ไปลงในคนคนนั้นน่ะ
อาๆอา
เป็นเทพจริงหรือเทพปลอม
โอเคๆอา
เออ เรามองกันแบบนี้ง่ายๆใช่
ๆให้ ให้มุมมองอย่างงี้ แล้วช่วงนี้เรื่องราวของ ของ ของเนี่ย เรื่อง เรื่องร่างทรงต่าง ๆ ก็มีปัญหาเยอะอาจารย์
เยอะมาก
ให้ จะให้มุมมองยังไงดีกว่า
อ่า
อ่า มันล่าสุดมันก็มีการไปอะไรกันหลายๆ
เออ อืม
อย่าง เรื่อง เรื่องเนี้ย เรื่องเทพมีไม่มี อะไรอย่างเงี้ย มัน มันเป็นเรื่องวิชาชีพแล้วล่ะ มันมัน มันหลายอย่าง
เออมันใช่ไหมมันคือวิชาชีพนะพี่ชาติเนาะ
อ่า มันเป็นวิชาชีพหนึ่ง แต่ว่าแต่ว่าคนที่จะมองมุมเนี้ย
เออ
มันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันยังไงบ้างดีกว่า
น่ะ
เอางี้ดีกว่าอาจารย์
ปายก็เป็นร่างทรง
ผมว่ามันจะได้สงบอะ อืมๆๆ
ใช่ไหมปายก็เป็นร่างทรง จะบอกว่าปายไม่ใช่ร่างทรง
อืม
ปฏิเสธไม่ได้
อา
เพราะถ้าบอกว่าปายไม่ใช่ร่างทรงปายคงตั้งศาลไม่ได้ปายคงไม่มีความรู้จากที่ท่านมาสอนแล้วเอามาบอกคนอื่น
ๆ ๆ ครับ อา เห็นภาพอืม อาๆ อาๆ
ปายคงทำไม่ได้ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปอ่านที่ไหนอะไรเยอะแยะขนาดนั้นใช่ป่ะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ได้จากองค์เทพเป็นความรู้ที่แตกต่างจากการอ่าน
อืมๆอาโอเค อืม อา อืม
นะ อันนี้คือหนึ่งอย่างที่ปายเชื่อ
อา
แล้วถ้าเราย้อนไปสมัยก่อนนะคะ สมัยพุทธกาลถ้าเราเชื่อเฉพาะพระพุทธเจ้า
ครับ
เราย้อนไปพระไตรปิฎก
อืม
มีทั้งท้าวสักกะ
อืม
มีทั้งพระอินทร์มีทั้งพระอิศวร
อืม อืม
อ้าวมีพระรามอีกต่างหาก
อา
มีพระแม่สีดาอีก
โอเค อืม
อ้าวถ้าพูดถึงพระแม่สีดา พระแม่สีดาคืออวตารของใครพระแม่ลักษมี
อืม อืม อืม
อ้าวพระรามอวตารของใคร พระนารายณ์อ้าวทีนี้โยงกันมั่วไปหมด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าแค่เราอิงพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาเนี่ยเกิดจากศาสนาฮินดูยังไงเทพเนี่ยมีอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม เห็นภาพเลย อิทธิพลมี
ถูกต้อง การตั้งศาลที่บ้าน
อืม
ก็คืออิทธิพลจากเทพฮินดูเหมือนกัน
อืม
เทพจีนมีไหมพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมทำไมถึงเป็นพระโพธิสัตว์ก็ถือเทพเหมือนกันน่ะใช่ปะมันแตกต่างกันตรงไหน
อืมอืม อืม อา ๆ ๆ
ทีนี้เรื่องของ Six Sense
อา ๆ ๆ
มันก็รวมอยู่ในเรื่องนี้อยู่แล้ว โลกของเราเนี่ยค่ะ กับดาวอื่นๆนะ
อืม
มันเป็นอะไรที่เราเนี่ย ต้องดูว่าเรามีความรู้แค่ไหน ถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆ
อืม
สารคดีไม่ดู
อา
รู้แต่ว่าโลกเนี่ย ทั้งจักรวาลมีโลกเราโลกเดียว
อือ ๆ ๆ
ถ้าคุณคิดแบบนั้น คุณสามารถคิดได้ว่าในในโลกเนี้ย
อา
โลกคู่ขนานของเราเนี่ยไม่มีผี
อา อืม อืม ๆ
ไม่มีเทพไม่มีนรก
อืม
ไม่มีสวรรค์อันนี้คุณคิดได้แต่ถ้าคุณดูสารคดีคุณรู้ว่ามันยังมีดาวอังคารยังมี
เห็นภาพ อา โอเค อา อา
ยูเอฟ โอ ยังมีดาวอะไรต่ออะไร
เราเราแค่นี้เอง โลกเราแค่นี้เอง
ใช
ตัวกระจิ๊ว่เอง คนอื่นมันมีอาจจะโลกใหญ่กว่านี้ก็ได้
เออ
เออ
ใช่ คุณก็จะคิดได้ว่า เฮ้ย มันมีโลกขนานอยู่มันมีโลกของวิญญาณมันมีเทพ
อา อืม อืม
มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีอะไรต่ออะไรพวกนี้
อือๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อือๆ
ก่อนที่คนจะเชื่อ
อืมๆ
นะคะ เราคิดง่ายก่อนที่เราจะเชื่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
อือฮึ
เราจะต้องฟังเรื่องนี้มากี่ครั้ง แล้วมันจะเกิดกับตัวคุณเองในกี่ครั้งมาแล้ว คุณถึงจะเชื่อ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ก็การตั้งศาล การมีเทพการไหว้เทพองค์ใดองค์หนึ่งเนี่ย
ครับ อะฮะ
เขาเล่าต่อกันมาปั้นมาเป็นรูปปั้นเนี่ย
โอ้โฮ
เขาต้องเจอกันมานักต่อนักแล้วอะเขาถึงถ่ายทอดมาได้ใช่
เป็นหลายทศวรรษเลยนะอืม
ใช่ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณคิดแบบเนี้ย
อา
พระพุทธเจ้าอะ
อืม
คุณเคยเจอไหมอะ
อืม
คุณก็ไม่เคยเจอทำไมคุณถึงเชื่อ
อา ๆ
ก็เทียบแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมสำหรับปายนะปายเทียบแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเทพผีวิญญาณเนี่ย
อา ๆโอเค อืม อาๆอะฮะ อืม
ปายเชื่อว่ามีจริง
อืม
นะคะแล้วปายก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เปิดตาเปิดโลกเปิดใจว่ามันมีโลกในสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น
อืม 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 อือ ๆ
อย่างเช่นเราอยู่ในเมืองไทยอย่างเงี้ย
อืม
เราเห็นไหมว่ามันมีภูเขาไฟที่ยังไม่ปะทุอีกกี่ที่
อืม
เออทำไมคุณถึงจะรู้คุณต้องรอนักวิทยาศาสตร์คุณต้องดูสารคดีคุณต้องอ่านข่าวคุณต้องไปท่องโลก
อืม อา อืม
คุณถึงจะรู้คุณอยู่ที่เดิมๆถ้าคุณไม่เปิดโลกทัศน์ของคุณคุณก็จะไม่เห็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นในเรื่องของพวกนี้คุณต้องเปิดใจ
อืม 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 อืม
นักวิทยาศาสตร์ต่างประเทศทำไมเขาถึงคิดเครื่องที่สำหรับวัดพลังงานแล้วทำไมเขาถึงว่าผีเนี่ยพลังงานมันติดลบ
อืม อืม อืม
มันเย็น
อา
ทำไมเขาถึงบอกแบบนั้นแสดงว่าเขาพิสูจน์มาแล้วแล้วทำไมเขาถึงวัดมวลร่างกายว่าเวลาคนตายแล้ววิญญาณออกจากร่างเนี่ย
อาๆ อืม อืม
น้ำหนักมันหายไปกี่กิโลเขาวัดขนาดนั้นนะ
อืม อืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่แบบเราไม่รู้เนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
การที่มีร่างทรง
อืม
พูดยากแต่มันมีจริง
อา ๆทีนี้กำลังจะมองว่าการให้เกียรติซึ่งกันและกันยังไง
อ่า
อาจารย์อาจารย์มุมมองว่าอาจารย์จะยังไง
อืม
เพราะว่าโอเคว่าบาง บางร่างอาจจะ
ใช่
โอ over acting อะ
เออ
มันอาจจะทำให้มันเป็นจุด นึกออกใช่ไหม บางทีมันอาจจะเกินไป
ใช่
ไอ้จุดศูนย์กลางมันควรจะยังไงอา
อืม ค่ะ
แล้วก็ควรจะให้เกียรติใน ในสายอาชีพอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างอะ มันทำให้เรื่อง เรื่องช่วยจิตใจคนนั่นแหละ ถ้าคนมัน
ใช่
อ มนุษย์เรามี ถ้าใจมันดีมันก็ทำอะไรก็ดีอะ
เออ
ถ้าใจมันห่อเหี่ยวโลกมันก็ไม่ไหวแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ไหม
ๆ
เอาแค่เอาแค่เทียบนะ
อา อือ ๆ
การเป็นนักต้มตุ๋น
อา ๆ
อาชีพเป็นร่างทรงเป็นหมอดูอะ
อือ ๆ
เราไปตัดสินเขาว่าเขาเป็นนักต้มตุ๋นทุกคนไม่ได้
อืม
เราเทียบว่าคนที่สร้างบ้าน
อืม
เอ่อผู้รับเหมาเอาเอาอาชีพนี้ก่อนเพราะผู้รับเหมาเนี่ยเป็นอะไรที่โดนโดนเยอะที่สุด
อืม อา อา ใช่
เออสร้างบ้านเนี่ยโกง
ใช่ๆๆ อาๆ ๆนึกภาพอา
ทำไมไม่ว่าเขาอะ
ๆ ๆ
เออทำไมไม่ไปไปโวยวายใส่เขาไม่ไปประจานเขาใช่ไหมทั้งทั้งที่เขาอะทิ้งบ้านเราไปตั้งกี่ครั้งแล้ว
อืมอืม อืม
ทำไมเขายังอยู่ในสังคมได้
อืม
แล้วร่างทรงที่แบบคุณยังไม่ได้รู้อะไรมากอะคุณไปไปประจานไปตัดสินเขามันไม่ได้
อาๆ อืม ๆ
แต่ว่าการที่แบบอยู่เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราควรที่จะลองก่อนแล้วดูก่อนว่าเขาไปทำอะไรให้เราเสียหายไหม
อืม อา อาๆ อืม
และทำอะไรให้คนอื่นเสียหาย
อาๆ ๆ
ให้ผู้เสียหายเขาเป็นคนร้องเอง
เออโอเค
อย่าให้คนอื่นอย่าคือคุณเนี่ยเป็นคนวงนอกคุณอย่าเข้าไป
อา
ไปมั่วเขาไปมั่วไปดึงความผิดของเขาออกมาอย่างเงี้ยมันจะทำให้โลกมันสงบลงหน่อยไหม
ๆอาๆๆอา อา อืม ๆ
เออมันจะปลอดภัยลงหน่อย
คือถ้าเขาทำไม่ดี เดี๋ยวมันก็จะมีคนที่เสียหายอะไร ก็จะมา
ใช่
ว่า หนึ่ง สอง สาม เป็นอย่างงี้นะ อา แล้วค่อยให้สังคมตัดสินไป
อ่า อืมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยข้อหาของร่างทรงเนี่ยจะโดนว่าอะไรเรียกค่าทำพิธี
อา อย่าไปชี้นำอืม อืม อืม
แต่ถามว่าเขาไปกระชากกระเป๋าคุณมาไหม
อา
เขาไม่ได้กระชาก
อา
คุณเป็นคนเต็มใจจ่ายให้เขาเอง
อืม ที่จะเข้าไปอืม
แล้วต้องถามคุณเองว่าคุณคิดก่อนที่จะจ่ายเงินไหม
อืม อืม
ว่ามันมันสมเหตุสมผลหรือเปล่า
อา
เออ มันก็ต้องโทษตัวคุณเองก่อนไหมว่าคุณจะไปเชื่ออะไรแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าคุณคิดก่อน คุณก็จะไม่โดนหลอก
อะฮะ อืม
เขาก็จะทำงานต่อไม่ได้
อืม
แต่ถ้าคุณไม่คิดอะไรเลย คุณยังทำอยู่อย่างนั้นอ่ะ คุณก็เป็นเหยื่อต่อๆไป คนที่ทำแบบหลอกเขาก็จะอยู่ได้เรื่อยๆ
อืม
อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันคือการกลายเป็นว่ากลับมาอยู่ที่หลักเหตุและผล ถ้าคุณใช้เหตุและผล อาชีพของการหลอกคนมันจะไม่เกิดอยู่แล้ว
อา
อืม
ชัดเจนนะครับ
ใช่
วันนี้ก็ โอ้ มาเรื่องเทพใส่หน้ากากไม่หน้ากากมาหลายเรื่องเลยนะ
หลายๆเรื่องเลยค่ะ <laughs> เออ
ไปหลายเรื่องเลย อะ นะครับ ก็ก็ ก็เป็นมุมมองนะของทางเราสองคนที่จะมุมมองไป
ใช่
ก็อยู่ที่คุณวิเคราะห์แล้วก็คิดดูว่ามัน
อืม
มันเป็นยังไงเนาะ ทุกคนก็คิดได้แหละนะเออ
ใช่ เพราะว่าเทพเนี่ย เทพเนี่ยมีจริง
ๆ อืม
แล้วเทพให้ปาฏิหาริย์ได้
อืม
ถ้าเป็นเทพแท้ๆ
อาชัดเจน
แต่ถ้าเป็นเทพหลอกๆเนี่ยอะไรก็ให้ไม่ได้
อา ชัดเจน
แต่คุณก็ต้องเลือกเองว่าอะไรจริงอะไรหลอก เราชี้ไม่ได้ใช่
อา ๆ อ๋อ โอเค ชัดเจนครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทปที่ชัดเจนนะผมว่ามันทำให้หลาย
อืม จ้ะ
ๆ คนดูแล้ว เออ มันก็ต้องมีมุมมองนะ
เออ
ทำให้มองหลายมุมได้แหละเออ
ใช
นะครั่บ อย่าไปมองมุมด้านเดียว ใจเขาใจเราด้วยทุกอย่างนะ
อืม
มันต้อง
ถูกต้อง
มันต้องถึงจะอยู่ได้อะ เออ ไม่ใช่ว่าคุณจะดีคนเดียวมันไม่ได้
เออ
<chuckles> มันต้อง
มันมันก็ต้องเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปมันไม่มีใครดีที่สุดอะเอาพูดจริงๆไหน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 ๆจะพูดแล้วใช่ป่ะเออมันจะยาวไปเปล่าวะ
อืมเออเฉลี่ยกันไปอืมๆๆอา อา ๆ ๆๆชัดเจน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผมว่ามันสมเหตุสมผลอาจารย์
<laughs> ไม่เป็นไรเนาะ คือแบบอารมณ์แบบเราตั้งศาลเละเทะ
อา ๆ ๆ
ทำไมเราตั้งศาลเราไปเชื่อคนที่มองไม่เห็นผี
อืม
ใช่ป่ะเราเพียงแค่เชื่อว่าเขาเป็นพราหมณ์มาจากในวัง
อืม
แล้ววังไหนอะ
อา ๆๆอาโอเคๆเห็นภาพอืม
เราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่วังไหนใช่ป่ะคะมาถึงตั้งศาลเอาหันโน่นหันนี่ไม่รู้เรื่อง
ๆ อืม อืม
ทำไมเราถึงเชื่อแบบนั้น
อา
ทำไมเราถึงไม่เชื่อคนเห็นผี
อา
ใช่ป่ะ
อา ที่เขาสื่อได้
เออ
ที่เขาสัมผัสได้
ใช่ไหมเอาแยกแค่เนี้ยคุณคิดแค่นี้ก็งงแล้วอะ
อา ๆ โอเค อาๆๆโอเค อา
ใช่ป่ะล่ะมันก็มันก็แตกต่างกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณลองคิดแค่เหตุและผลเหตุและผลเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ๆครับผม อืม อืม
ความที่มนุษย์เนี่ยเกิดมามีความแตกต่างจากสัตว์ก็คือความคิด
อืม
เออ พระเจ้าให้ความคิดมา
ครับผม อา
เพราะฉะนั้นต้องใช้ให้เป็นประโยชน์
อา
อืม
ชัดเจนครับ อา วันนี้ไปหลายเรื่องเลยนะ อา สนุก ๆ ๆ ครับวันนี้เดี๋ยวยังมีงานให้อาจารย์คิดอย่างงี้เรื่อย
จ้ะ
ๆครับ
เออ
อ่า แบบสด ๆ นี่แหละ
<laughs> ดีค่ะ <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
อา ชัดเจนครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ